ดีครับ อันนี้แจ้งให้ลูกค้าทราบนะครับ ตัว Olympus Pen F ตัวนี้ตอนแรกลูกค้าแจ้งมาว่ามันมีปัญหาเรื่องเขี้ยวล็อกฝาหลังทีนี้ผมเจอสาเหตุแล้ว ที่มันไม่ล็อกเนี่ยก็เพราะสปริงตัวเนี้ย มันหลุดนะแล้วทีนี้ผมก็เลยเช็คดูแล้วเนี่ย ตัวกล้องเคยโดนจัดการมาแล้วนะผมจะ ให้ดู คือหนึ่งเลยตัวหนังเนี่ยถูกลอกออกมาแล้ว นี่นะ แล้วก็ เนี่ย เหล็กท่อนนี้นะครับ มันงอนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันงอยังไง เพราะว่าเวลาจะเอาห้องกระจกออกมาเนี่ย มันจะต้องถอด เหล็กแท่งนี้นะครับน่าเห็นไหมมันงอเนี่ย มันมีวิธีถอดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันเห็นไหมมันจะบินบิน ผมก็เลยรู้นะครับว่ามันเคยโดนรื้อจัดการมาละในระดับหนึ่ง ซึ่งตัวกล้องก็ยังทำงานตามปกติอยู่นะ เท่าที่ผมเช็คดู แต่ก็จะมีคราบพวกคราบฟองน้ำเสื่อมเนี่ย ที่ไม่ได้เอาออกไปนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการให้ CLA เนี่ยก็ สามารถจัดการได้ จุดที่ฟองน้ำเสื่อมอีกจุดหนึ่งเนี่ยเห็นไหม อีกจุดหนึ่งคือในส่วนของปริซึมตัวนี้จะมี2จุดนะ เห็นไหมฟองน้ำมันเสื่อมหมดละ ซึ่งถ้า CLA ไปเลยเนี่ยก็จะจัดการ ส่วนนี้ไปให้ด้วย หรือลูกค้าอยากให้จัดการแค่เขี้ยวล็อกฝาหลังก็ได้ นะครับ แจ้งเพื่อทราบ